ตอนนี้หมอกกำลังถล่มหน้าเวทีนะคะ หมอกแต่พี่น้องนี่บ่แม่นฝน เป็นละอองแบบ เนี่ย หมอกอ่ะ
อ่าที่แม่ข่อยกอดแกงเลย
หมอกจนแบบว่ามั่วไปเบิดเลย
สารต่อคำหนักสาว
อันนี้ไม่ใช่ฝุ่นควันหรืออะไรนะ อันนี้คือหมอก ทุกคนอัศจรรย์ ปาดหมอก หมอกทั้งเวที <laughs> เลือดไหล หมอกหนามาก หมอกหนามาก จนเวทีเปียกพี่น้อง หมอกอย่างหนาเลย เหมือนได้ไปเที่ยวอยู่ทางภาคเหนือ แบบใด โอ้
ตากหมอกเลยเนาะ
โอ้ วันนี้หมอกหนามากเลยค่ะ ตอนเต้ยลาคือแบบ เลิศเลิศอีหลี ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปกันต่อ อำเภอปาติว จังหวัดยโสธรพี่น้อง
เอาคิวไปเจือดเลยมั้ย
<laughs> ปักไปพร้อมใส่ไปน้ำจ้า แล้วก็ใส่บ่แล้วก็ใส่ค่ะตาม
สุดข่อยวันแล้ว
สโลแกนแล้วก็ใส่บ่แล้วก็ใส่ แต่ว่าฟิตเหลือเกิน
สุดข่อย บ่ปักเลย
บ่ปักแล้วก็ได้ใส่แล้วก็คือบ่ปัก แต่ว่าแน่นแห้งต้องไปเอาออกไป
เหลือเม็ดกลม จะน้ำแล้วไปแล้วบ่ข้างล่างนี่
ยัง ลืมกีตาร์ไว้อยู่หอ
ต้องข่อยต้องปักกางเกง
ลายมันอันนั้นบ่ ลายมันชัดบ่
ชาติเนาะ
ไป ออกเดินทางเพราะว่า
บ่หาได้บ่หาได้ปักเม็ดกลมมาเลย
สามร้อยเท่าใดสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยกว่านี่แหละ
เจอกันนะคะปาติวไปพี่น้อง